ย้ายงานโดดแท๊คเป็นหยังคือเกิดปัญหานี้ในเกาหลียองนิ่มลูกอีสานในแดนกิมจิพี่น้องไทยนอนสวยเพลง่ายกะบ่ตื่นอยู่เกาหลีเป็นทรงขยันขึ้น
อัน อยู่ มา
ไก่บ่ทันได้ขันก็ต้องตื่นขึ้นมาให้อาหารกุ้งรอบตีห้าเสร็จเรียบร้อยไปทำความสะอาดห้องพักห้องเช่ากับห้องแล็บอีกสองห้องและต้องเตรียมโปรตีนให้กุ้งนั่งคัดนั่งกองอยู่นี่ล่ะพี่น้องสี่ชั่วโมง
แวะ และ
เวลาก็เร็วเร็วสิบเอ็ดโมงเช้าก็ต้องไปเตรียมอาหารให้คนงานนี่ฤาษีตาไฟสั่งหมูสั่งปลาขนมปังล่างอ่างหญ้าหมู่นั่นล่ะพี่น้องการเก็บเข้าตู้ให้เป็นสัดเป็นส่วนคำว่าขี้คาก็ได้นี่ละพี่น้องปัญหากำลังสิเกิดขึ้นที่อยู่ได้ขับใจอยู่ยากไทยที่บ่ทันได้มาสัมผัสเกาหลีอย่าโลกสวยหลายเด้อเป็นหยังคือต้องย้ายงานและเลือกงานสิบอกซุมเจ้าไว้ประดับบารมีมองเฮ็ดมาสี่ห้าปีค่าแรงทอเก่าผู้หญิงโศกหลายเจอเฒ่าแก่โรคจิตอยากมานอนนำยามใดก็มาอยู่มองกินบ่สะอาดสะอ้านเฒ่าแก่ขี้ถี่ขี้เหนียวยามป่วยบ่ดูแลรักษา
มื้อ ผัก จัด ใส่ นี่ ครับ คน บาง หมู่ มอง
ปัญหาเหล่านี้เกิดกับคนใกล้ตัวเลยเฮ็ดคลิปออกมาเตือนพี่น้องทางไทยพออยู่พอกินก็อยู่บ้านเฮาพี่น้องอันยอง
เลย ถ้า